มื้อนี้สิเปิด4โตจ้า น้องกฐินจ้า
แล้วครับผม
11 เดือนกว่าจ้า
รถเป็นลูก
นี้เลยจ้า
ไปหลอดไม่พี่น้อง
เพชรจ้า
น้องเพชร
ลูกเพชรนาคึมจ้า
เพชรนาคึม
จ้า
ลูกเพชรนาคึม
สายเบิ้มพันล้านจ้าน้องใบยก
ค่ายเนี่ยสิเปิดราคาไว้เท่าไหร่
เปิดไว้45,000จ้า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ
สวัสดีจ้า
พี่ปานคือเก่าแล้วพี่น้อง ที่บ้านไหนพี่ปาน
บ้านหนองทุ่มตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับมื้อนี้มีจักตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้สิเปิด4โตจ้า
ตัวเนาะเบิ่งตัวแรก
สายพัฒนาจ้า
สายพัฒนาเบิ่งตัวแรกก็เป็น
น้องกฐินจ้า
น้องกระทินนี่ความสูงแล้วเท่าไหร่
สูง123
123ได้จักเดือนแล้วครับผม
11 เดือนกว่าจ้า
แล้วเป็นลูกตัวใดเนี่ย
ลูกปังแปดริ้ว
แสงเดียวแล้วก็แสง ลูกปังแปดริ้วเนาะ
จ้า
จักเดือน
11 เดือน11 12 เดือนแล้วจ้า
ปังแปดริ้ว หางเราก็งามงามบ่มีตำหนิเนาะพี่เนาะ
ประกันตำหนิเลยจ้า
ไปหลอดด้วยพี่เนาะ เราเลี้ยงธรรมชาติเราบ่ได้กินหัวอาหาร
เลี้ยงหญ้ากับเฟือง
เลี้ยงหญ้ากับเลี้ยง ไปเลี้ยงเอาดีๆพี่น้อง สีอย่างกับสีดอกเล้าสีอย่าง
สีดอกเหลา <laughs> สีเหลือง
งามอยู่ เป็นสาวปังแปดริ้วที่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้69จ้า
69,000เนาะ
จ้า
ราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
จ้าต่อรองได้นิดหน่อยจ้า
ครับ นี่ก็ข้าวแกงขา
เรื่องมะพร้าวใหญ่จัง
ถุงเท่าหน้าถุงเท่าหลังดีบัด ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
093
093
468
468
7313
7313ครับไปเบิ่งตัวที่สองได้พี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นตาเลี้ยงเนาะ ครับมาพ้อกับตัวที่สอง ตัวที่สองแบบโอ้สีขาวอุ่นๆดีแท้ แล้วซื้อว่าน้องอย่างเนาะตัวที่สอง
น้องมะลิจ้า
น้องมะลินี่โอ้ ความสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
สูง123
123เป็นสายใดเนี่ยตัวนี้
เอาเพิ่นว่าลูกบิ๊กเบิร์ดจ้า
บิ๊กเบิร์ด เอกสารครบเนาะ
เอกสารครบ
ลูกบิ๊กเบิร์ด สาวของบิ๊กเบิร์ด พี่น้องเอกสารได้จากเดือนแล้วพี่
ได้8 เดือนจ้า
8 เดือนแล้วมีเอกสาร กำกับใบเกิดนะพี่น้อง ใบหลอด หางของลามนี่ดี ช่วยหางลาม ตัวนี้ตำหนิเนาะตัวนี้ก็ได้
ประกันตำหนิให้เลยจ้า
บิ๊กเบิร์ด น้องมะลิที่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้65จ้า
65,000เนาะ
จ้า
ตัวนี้กับสายพัฒนาคือกัน ลูกสาวของบิ๊กเบิร์ด แข้งขาดีน้องเล็บสวย อ่องคอ ครับมาเบิ่งตัวจริงหรือว่าที่เราไปส่งเลยก็ได้ตัวนี้ก็จะเลี้ยงคือกัน เอกสารใบเกิดครบเด้อพี่น้อง ครับไปเบิ่งตัวที่สามเลยพ่อกับตัวที่สามมาเลยพี่น้อง
จ้า
ตัวที่สามนี่ฟันแล้วก็ดีได้แล้วชื่อว่าน้องอย่างหนึ่ง
น้องเพชรจ้า
น้องเพชร สูงเท่าไหร่ครับ
สูง128
128โอ้ขวัญเราแตกพระท่านเพิ่นว่าขวัญหาบเงินหาบทอง ขวัญดี หุ้มหางเป็นพวก แข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะตัวนี้ก็ได้
ประกันตำหนิให้เลยจ้า
ตัวนี้เราเป็นลูกสาวของใครเนี่ย
เอาเพิ่นว่าลูกเพชรนาคึมจ้า
เพชรนาคึม
จ้า
ลูกเพชรนาคึม
สายเบิ่มพันล้านจ้า
พอเพิ่มพันล้าน เพชรนาคึม แม่สายอุทัย ที่เต่า สีขาวดีดีพี่น้องสีขาวจนคุณ สายเบิ่มนี่เป็นที่ละ น้องเพชรนะเนาะ
จ้า
น้องเพชรที่เปิดราคาไว้เท่าไหร่
เปิดไว้69จ้า
69,000เนาะอันนี้เอกสาร
จ้า
เพชรนาคึม ลูกหลบพันล้าน จังหวัดอุบล มักตัวใดก็จริงจังมาหาพี่ปานเลย ตัวนี้เป็นตัวที่สาม ต่อรองได้ที่ตัวเนาะ
ราคาต่อรองได้จ้า
ตัวที่สี่เลยตัวสุดท้ายสิบัด
จ้าตัวสุดท้ายจ้า
ไปเบิ่งตัวที่สี่แล้วพี่น้องตัวสุดท้ายวันนี้พี่น้อง
จ้าตัวที่สี่จ้า
ตัวที่สี่สาวน้อยตัวที่สี่หางก็เป็นปุ้มแค่ปุ่ม
หางยาวจ้าอ่างไงอ่างเลิก
หางใหญ่ตัวน้อยก็มู ราคาเกษตรกร
ราคาเกษตรกรจ้า
แล้วชื่อว่าน้องหยัง
น้องใบยก
น้องใบหยกโอ้ผมหางเรา ดีสวยควันก็ดี แข้งขาดี ไว้ถูกตัวเราประกันตำหนิพร้อมพี่น้อง
ประกันตำหนิให้เลยจ้า
ตัวนี้เราเป็นสายใดเหรอ
เอาอันพอเพิ่นจ้างทับนี่ล่ะจ้า
พอ
พอบ้านๆแม่นพอบ้านๆจ้า มือปืนรับจ้าง
สาวน้อยตัวสุดท้ายนี่สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่
เปิดไว้45,000จ้า
45,000ครับราคานี่ก็ต่อรองได้ที่ต่อรอง
จ้าราคาต่อรองได้นิดหน่อยจ้า
สนใจตัวใดก็มาเบิ่งพี่น้องเลยตัวสุดท้ายนี่ก็เป็นตะลึงอยู่ไว้ทุกตัวคือหูจ้ะ
ฮู้ฮู้จ้า <laughs> กินหญ้าก็เก่ง
มาตัวใดก็จังมาหาพี่ปานได้เบอร์โทรศัพท์อีกรอบนะครับ
093
93
468
468
7313
313
จ้า
ครับท่านก็ไว้สนิทก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า